คิวเป็นการรวม Data ทั้งหมดของเราที่มี เข้ามาสู่อุปกรณ์แท็บเล็ตที่เราใช้รองรับครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าอุปกรณ์ที่รองรับต้องสเปคถึง ต้องเอ่อ อินเทอร์เน็ตก็เป็นส่วนสำคัญ ทั้งสองอย่างเมื่อคู่กันแล้วมันจะทำให้คิวทำงานได้อย่างดี นี่นะครับคือเวอร์ชันหนึ่งเก้า เอ่อ ผมเลี้ยงเขามาตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ตอนนี้ เข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะ เดี๋ยวเวอร์ชั่นถัดไปบรรลุนิติภาวะแซบได้เต็มที่กว่านี้นะอ่าตอนนี้ยังแอบแอบแซบไปก่อนกลัวจะติดคุกเพราะยังเออเป็นเยาวชนอยู่ ไม่เกินเดือนนี้เขาจะบรรลุนิติภาวะแน่นอน แล้วเขาจะแซบแบบเกินต้านเลยนะครับ อุปกรณ์แท็บเล็ตที่รองรับต่อการใช้คิวนะครับมันจะเริ่มจาก Android เวอร์ชันสิบสาม หรือว่า iOS เวอร์ชันสิบสาม ขึ้นไปนะครับ ในกรณีนี้เมื่อเช้าตรวจสอบคนที่ภูเก็ตแล้วเป็นคนมีตังค์ครับ เวอร์ชันสูงทั้งหมดครับเจอเครื่องที่ ไปไม่ได้แน่ๆหนึ่งเครื่อง กับเครื่องที่อาจจะไปไม่ได้อีกหนึ่งเครื่อง แต่เครื่องอื่นทุกอย่างเจ๋งครับ คนที่โดนผมป้ายยาไปแล้วชัดเจนเลยครับคือพี่เอมมี่ครับ เวอร์ชันแกไปไม่ได้ครับพอบอกแกปุ๊บแกรีบไปซื้อทันทีนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของเรา แล้วอินเทอร์เน็ตในแต่ละเครื่องที่เรามีครับถ้าอุปกรณ์แท็บเล็ตตัวไหนที่สามารถใส่ซิมได้ ผมแนะนำให้ไปซื้อซิมมาใส่ เราจะไม่แชร์ hotspot กับมือถือ หรือเราจะไม่ใช้ Wi-Fi Wi-Fi ของสถานที่ต่างๆครับยกตัวอย่างวันนี้เรามาใช้ Wi-Fi ของที่โรงแรม สมมุติว่า Wi-Fi ที่โรงแรมมี หนึ่งพัน เมก มันจะไม่วิ่งเข้าเครื่องเราทั้งพันเมกนะครับในห้องนี้สามสิบคนมันก็จะแชร์ไปคนละนิดคนละหน่อยแล้วรอบๆข้างห้องประชุมอีกเต็มไปหมดนะครับมันก็จะถูกแชร์ Wi-Fi ไปมันจะทำให้การรันระบบหรืออะไรของเรามันช้าลงและมัน drop ลง สิ่งที่ดีที่สุดในการใช้งานคิวครับมันชื่อว่าซิมเทพ ซิมเทพเป็นซิมอินเทอร์เน็ตรายปี ในศูนย์มีเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเป็นซิมเน็ตซิมเน็ตเขาบอกว่า unlimit อ่า unlimit คือสิบเมก unlimit แต่พอเราถึงสิบเมกปุ๊บมันลด speed เหลือสองแปดห้านะครับแต่ unlimit คือคุณเข้าใช้อินเทอร์เน็ตได้ unlimit แต่มันจะช้าแล้วมันจะหน่วงแต่ถ้าซิมเทพเป็นซิมเน็ต
เดี๋ยวค่อยไป
Wi-Fi ยี่สิบเมกไม่ลด speed ปีละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับ มีทุกเครือข่าย เอ เอส True ดี แท็ก แต่อย่าไปหาซื้อในศูนย์นะครับในศูนย์มันจะเป็น ซิมเน็ต Unlimit ไม่ใช่ซิมเทพ ถ้าอยู่กรุงเทพนะครับคนกรุงเทพจะเดินไปที่มาบุญครอง มาบุญครองมีขายทุกอย่างแต่ถ้าเราอยู่ภูเก็ตถ้าจะนั่งเครื่องไปกรุงเทพเพื่อไปซื้อซิมเทพมันจะวุ่นวายเกินไปครับให้เข้า Shopee นะครับหรือ Lazada ทำเหมือนกับที่เรา F เสื้อผ้าหรือเรา F ของที่เราอยากได้ เหมือนกันเลยครับพิมพ์คำว่าซิมเทพเข้าไปโปรโมชั่นของทุกค่ายจะขึ้นมา และเราก็เลือกซื้อ พอซื้อเสร็จปุ๊บเขาส่งซิมมาให้เรา ตั้งไม่เป็นทำไม่เป็นยกทั้งเครื่องและซิมไปที่ศูนย์บริการเขาจะทำให้เราเพราะมันเป็นซิมของเขา แล้วชีวิตในภูเก็ตจะดูดีขึ้น
อันนี้เอามาใส่มือถือได้
เอามือถือหลังคิวได้ครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่าไอ้ซิมเทพ
แล้วก็ไปแชร์ hotspot นะครับ
ไม่ไม่ก็ถามดูเผื่อจะซื้อใช้ทั้งมือถือทั้งไอ
ได้ครับถ้าพี่อยากซื้อสามซิมห้าซิมพี่ซื้อใส่ได้ทุกอันครับแต่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างเดียวนะ นะ บางค่ายมีโทรให้ครับโทรฟรีให้หนึ่งร้อยนาที หลังจากหนึ่งร้อยนาทีไปแล้วนาทีละหกบาท เพราะฉะนั้นใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวครับ
ใช้ใช้ไปทั้งได้ทั้งปีเลยใช้พันกว่าบาท
ใช่ครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คือหนึ่งปี บางเครือข่ายพอหมดแล้วหนึ่งปีหมดปุ๊บถอดซิมทิ้งซื้อใหม่กับบางเครือข่ายเอาไปสามารถไปต่อโปรโมชั่นได้
กรุงเทพนี่มี อีซิม
eSIM คืออะไรครับ
ทำได้ค่ะ
ฮะ
เอาไปทำได้ค่ะ
ทำ eSIM ได้เหรอ
อีซิมได้
ไม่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 ซิมเทพมันมีให้เราหักหมดเลยเราจะเอาอันใหญ่อันเล็กมันมีให้เราใส่ทั้งหมดเลย
ไม่ในความหมายความหมายบังเอิญซื้อตัวที่มันมีซิมได้แล้วไงก็คือ
อ๋อ
จะใช้เป็น eSIM เหมือนเหมือนบางเครื่อง
อ๋อเอาไปฝังอย่างที่ว่า
ใช่
ได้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 เหมือนกันครับ
แล้วจริงๆเดี๋ยวไปที่ศูนย์
คือคือตอนนี้ถ้ามีตังค์ทำได้ทุกอย่างครับบอกเลยครับ
นอกนอกนอกรอบกับนอกรอบกับน้องบุ๋มบิ๋มนะคะข้าวหมูข้าวหมูกรอบหนึ่งจาน
ได้ค่ะ
ถ้ามีตังค์ทำได้ทุกอย่างครับ
แต่โอเลี้ยง
อ่ะ
โอเลี้ยง
สำหรับพี่ๆที่มีปัญหาเรื่องเครื่องนะครับ แนะนำแบบนี้ครับขอใช้แค่สองแบรนด์นะครับ Apple กับ Samsung สองแบรนด์นี้ ทำไมถึงต้องให้ใช้แค่สองแบรนด์นี้ครับเพราะ Q-Master มีแค่สองรุ่นนะครับ เอ เอส รุ่นหนึ่ง iOS รุ่นหนึ่งแล้วก็
อ๋อ Android
Samsung รุ่นหนึ่งเพราะว่ารุ่นอื่นเดี๋ยวแก้ไขไม่ถูกนะครับ เริ่มจาก Android ก่อนนะครับ รุ่นที่ต่ำที่สุดคือ Tab เอ แปด สิบจุดห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะในอนาคต ตอนที่ ลูกสาวผมน้องคิ้วเนี่ยนะบรรลุนิติภาวะแล้วนะเธอจะแซ่บมากจนพวกนี้รับเธอไม่ไหวเลย
เดี๋ยวจะไปลิซ่า
เริ่มตั้งแต่ ด้านบนนะครับ แท็บ เอส แปด Ultra นะครับหน้าจอ สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับ คุณจะเหมือน คุณจะเหมือนพก โน้ตบุ๊กหนึ่งตัวไปเลย แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับข้อดีคือตรงไหนรู้ไหมครับ เราไม่ต้องแหกไม่ต้องหุบมันเลยครับเพราะมันเห็นชัดเจนคาตาเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ iOS ก็จะเริ่มจากแท็บ เอ สอง นะครับไล่ขึ้นไปถึง Gen ห้า Gen หก Gen เจ็ด Gen แปด Gen เก้า Gen สิบสอง พวกนี้
อาจารย์แอร์สองเข้าไม่ได้ ยังไงก็เข้าไม่ได้ เด็กน้อย
ข้างหน้าเข้าได้ครับ
เด็กน้อยของเราอ่ะต้องไปซื้อเครื่องใหม่
อ่า ข้างหน้าเข้าได้อย่างที่บอกนะครับ Air สองอ่ะพอเราซื้อมาใช้เดี๋ยวพอเธอแซ่บมากๆนะครับมันก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไล่จากข้างบนลงมาครับ อ่ะ
ไม่เอาไม่
ไม่ไม่ไม่ต้องถ่ายครับ
ไม่เอาไม่ อ่า
ไม่ต้องถ่ายอะไรเลยครับเดี๋ยวเอกสารรายละเอียดทั้งหมดจะถูกส่งให้วนาครับเดี๋ยววนาเขาจะกระจาย เรียนกับผมปากกาไม่ต้อง กระดาษไม่เอาเพราะเดี๋ยวส่งให้ทั้งหมดนะครับ โอเคครับอย่าเสียเวลาครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าแรกกันก่อนนะครับ ทุกคนหน้าจอเหมือนกันไหมครับ แบบนี้ นี่ครับ พร้อมนะครับ